สวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ความสำคัญของบ้าน ตลาด วัด และโรงพยาบาลไปพร้อมกับครูกุ๊กกันแล้วนะคะ วันนี้ครูจุ๋มจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของการดูแลรักษาชุมชนของเราให้น่าอยู่นะคะ แต่เอ๊ะ เราเป็นเด็กเราจะช่วยผู้ใหญ่ดูแลรักษาชุมชนให้สะอาดได้อย่างไรนั้นทำยังไงดีนะ ไม่ยากเลยค่ะ นั่นก็คือการทิ้งขยะให้ถูกที่นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้ขยะกันก่อนนะคะเด็กๆ ขยะคือสิ่งของหรือเศษวัสดุที่เราไม่ใช้ และเราต้องการนำไปทิ้งนั่นเองค่ะ ซึ่งมีด้วยกันสี่ประเภทนะคะ หนึ่ง ประเภทอินทรีย์หรือขยะเปียกนั่นเองค่ะ สอง ขยะรีไซเคิล สาม ขยะทั่วไป และ สี่ ขยะอันตรายนั่นเองค่ะ ค่ะ มาดูกันนะคะว่าถังขยะมีกี่สี และแต่ละสีมีความหมายว่าอย่างไรนะคะ หนึ่ง สีเขียว คือขยะอินทรีย์หรือขยะเปียกสำหรับใส่พวกเศษอาหารใบไม้ สอง ถังขยะสีเหลือง คือขยะรีไซเคิลนะคะสำหรับใส่พวกขวดน้ำพลาสติก กระดาษ ที่สามารถนำกลับมาขายเป็นเงินได้ค่ะ ถังขยะสีน้ำเงิน คือ มีไว้สำหรับใส่ประเภทขยะทั่วไป เช่น ถุงพลาสติก ที่ห่อขนม ซองลูกอม โฟม ฟอยล์ที่ห่ออาหารนะคะ และถังขยะสีแดง คือมีไว้สำหรับใส่ประเภทขยะอันตราย เช่น กระป๋องสเปรย์ และภาชนะที่บรรจุสารเคมีที่มีอันตรายต่อชีวิต และสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆพอที่จะสามารถแยกขยะได้ไหมคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมแยกให้ถูกถัง ทิ้งให้ถูกที่ และจะทำให้ชุมชนเราน่าอยู่นะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูเบียร์จะพาเด็กๆมาพิมพ์ภาพตามจินตนาการนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์นะคะว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง ใบงานค่ะ สอง สีน้ำค่ะ สาม จานสีค่ะ และสาม ฝาน้ำค่ะ ฝาน้ำเป็นวัสดุเหลือใช้นะคะ วันนี้คุณครูเบียร์ก็จะเอามาพิมพ์ภาพในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ คุณครูเบียร์จะเทสีเหลืองใส่ถาดสีนะคะ คุณครูเบียร์เทสีเสร็จแล้วนะคะ ก็จะใช้ฝานะคะ จุ่มสีค่ะ แล้วก็พิมพ์ลงบนใบงานนะคะ ครูเบียร์จะพิมพ์รูปถังขยะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะว่าถังขยะรีไซเคิลของคุณครูเบียร์เป็นสีอะไรเอ่ย อืม เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถังขยะของคุณครูเบียร์ ภาระงานในวันนี้ให้เด็กๆพิมพ์ภาพตามจินตนาการ และอย่าลืมถ่ายรูปหรือคลิปวิดีโอสั้นๆ ส่งมาให้คุณครูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ